ค่ะ ทีนิวส์เปิดประเด็นร้อนในช่วงนี้เราจะไปเปิดประเด็นร้อนๆกับคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสนธิยานคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจิตดีคุณกุลดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คุณชัยด้วยเปล่าครับ
ค่ะวันนี้คุณบุญชัยหยุดค่ะ
ครับ ของสาว
ค่ะ สองสาวค่ะ
ค่ะ
โอ้ ก็ ข่าวสารที่อยากจะ หยิบมาพูดวันนี้จริงๆเป็นเรื่องสะเทือนใจ นะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องทางการเมืองเป็นเรื่องที่ จะนำมา หักหน้ากันในทางการเมือง
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สะเทือนใจแล้วก็เป็นการสะท้อน มิติหรือแง่มุม บางอย่างในชีวิตของ ผู้คน ของเราที่อยู่ในสังคมปัจจุบันเนี่ยนะครับมันจะต้องเกี่ยวข้องกับการเมือง มันจะต้องเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตแห่งความรักแห่งความเป็นมนุษย์
ค่ะ
นั่นก็คือเรื่องของคุณวีระนะครับ
อืม
แต่จากกรณีที่คุณแม่ของคุณวีระเดินทางไปที่พรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ขอช่วยคุณวีระเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะการเดินทางไปที่พรรคเพื่อไทยเพื่อขอช่วยคุณวีระเนี่ย แน่นอนที่สุดเลยครับ เป้าหมาย ของคนที่จะไปขอเนี่ยก็คือคุณทักษิณชินวัตร
อืม
เป็นคนอื่นไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ความหมายพรรคเพื่อไทยเนี่ย ที่บอกเป็นคนอื่นไม่ได้เนี่ยเพราะว่า พรรคเพื่อไทยก็คือคุณทักษิณคุณทักษิณก็พรรคเพื่อไทย
ค่ะ
และความสัมพันธ์ระหว่าง ฮุนเซนเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ ในพรรคเพื่อไทยนอกเหนือจากพลเอกชวลิตยงใจยุทธแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือคุณทักษิณชินวัตร
อืม
เพราะนั้นก็เท่ากับ การเดินทางครั้งนี้ของคุณแม่คุณวีระเนี่ยก็คือการเดินทางไปขอความช่วยเหลือจากคุณทักษิณชินวัตรนั่นเอง
อืม
ค่ะ
ทีนี้เนี่ย การเดินทางไปขอความช่วยเหลือคุณทักษิณชินวัตรเราต้องย้อนกลับมาดู วิถีชีวิตของคุณวีระสมความคิดก่อน
ค่ะ
วีระสมความคิดเนี่ยนะครับเติบโตมาในทางการเมืองเนี่ยนะครับ ถือว่าสร้างตัวสร้างชื่อ สร้างบุคลิกภาพของตัวเองในเรื่องของการติดตามการขุดคุ้ยการเจาะ ข่าวสารเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ คนคนหนึ่งที่คุณวีระติดตามเปิดโปงจนถือว่ากลายมาเป็นศัตรูถาวรผมใช้คำว่าศัตรูถาวรนะฮะ ก็คือ พันตำรวจโททักษิณชินวัตรนั่นเองนะครับ
อา ค่ะ
ต่อสู้กันมาอย่างยาวนานนะครับระหว่างคุณวีระกับคุณทักษิณชินวัตรเนี่ย นะครับ
ค่ะ
สู้กันมา จนท้ายสุดนะครับก็เกิดเหตุเกิดเรื่องเกิดราวเหมือนที่เราได้ รับรู้รับทราบว่าคุณทักษิณก็ต้องระเหตุไปอยู่ต่างประเทศ คุณวีระก็ยังเข้ามาร่วมกับพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เรียกว่ากระหน่ำซัดคุณทักษิณต่อเปิดโปงให้เห็นข้อเท็จจริง แม้วันหนึ่งนะครับแม้วันหนึ่ง คุณทักคุณวีระกับพันธมิตรกับคุณสนธิ อาจจะมีร่องรอย นะครับของความไม่เข้าใจไม่ลงรอยกัน ทำให้มีการแยกทางกันเดิน คุณวีระก็รับการอบอุ้มจากสันติอโศกนะครับ
อืม
ค่ะ
มาเปิดต้องเปิดทางกับโทรทัศน์สิบสามสยามไทย นะครับแล้วก็เคลื่อนไหวร่วมกับสันติอโศก
อืม
แต่ท้ายสุดก็มาลงเอยที่ประดิน
ค่ะ
ซึ่งช่วงหลังคุณวีระเข้ามาจับนะครับอย่างหนักหน่วงนั่นคือเรื่องของ ผืนแผ่นดินไทยเรื่องของปัญหาเขมรกับกัมพูชานะครับเรื่องเผาพระวิหาร เรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม
ค่ะ
นะครับนี่ทวนเรื่องให้เห็นภาพว่า โอ้ระหว่างคุณวีระสมความคิดกับคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยต้องถือว่าเป็น คนที่ยืนกันอยู่คนละข้างคนละมุมจริง
อืม
อืมค่ะ
ค่ะ
ๆและแล้ววันหนึ่งเนี่ยนะฮะคุณวีระก็ถูกจับ ประเด็นการถูกจับของคุณวีระเนี่ยนะฮะ ก็ แน่นอนนะครับเจ็ดคนไปกันเจ็ดคน ห้าคนเนี่ยนะครับ ศาลตัดสินปล่อยมา ไม่ไม่ไม่ใช่ปล่อย ไม่มีความผิดนะครับ
ค่ะ
ก็ พระราชทานอภัยโทษมานะครับ แต่คุณวีระเนี่ยโดนข้อหาหนักกว่าคนอื่นนั่นคือข้อหาจารกรรม ซึ่งความจริงดูด้วยความ เป็นธรรมแล้วเนี่ยนะเป็นเรื่องที่เขมรกลั่นแกล้งอย่างแน่นอน
อืม
อืมค่ะ
เมื่อไหร่ไปด้วยกันใครจะไปจารกรรมก็เดินไปด้วยกันนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ่ายภาพถ่ายกล้องรูปก็ถ่ายไปตามปกติธรรมดา จะเป็นจารกรรมได้ไง แต่ประเด็น
อืม
เรื่องของเรื่องของมันอยู่ตรงที่ทางเขมรและฮุนเซนเนี่ยฮะ ต้องเรียกว่าโกรธแค้นและเกลียดชังพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยและคุณวีระและสันติอโศกเนี่ยเป็นอย่างยิ่ง
อืมค่ะ
มันเหมือนกับ ไปเคลื่อนไหวคัดค้านโจมตีด่าว่าเขมรอยู่เรื่อย
อืม
แบบนี้แหละนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ย ไอ้สิ่งที่ทำอย่างนี้เนี่ยนะครับจึงทำให้นำไปสู่การตั้งข้อหาที่รุนแรง และเมื่อข้อหารุนแรงคุณวีระเองก็ยังมีท่าทีที่ เรียกว่ายังยืนหยัดนะฮะเนี่ยภาษานักต่อสู้เขาเรียกว่ายังยืนหยัด เอาละไม่ถอย นะครับในช่วงนั้นมีการบอกขอพระราชทานอภัยโทษนะคุณวีระก็พูดฝาก พรรคพวกเครือข่ายบอกว่าไม่ขอ นะครับก็มีพระมหากษัตริย์เพียงองค์เดียวนั่นถือว่าเป็นหลักจุดยืนรุนแรงรุนแรงมากนะผมยังมาพูดมาชื่นชมอืม แต่นั่นก็หมายความว่า ต้องติดคุกไปหกปีนะ
อืม
อืม
นั่นคือสิ่งที่ที่ ผลมันจะติดตามมา
ค่ะ
ดูเหมือนว่าคุณวีระและท่าทีต่างๆคุณวีระ เป็นท่าทีที่จะยืนหยัดดับซึ่งในแง่นักสู้ก็คงถือว่าคารวะหัวใจให้ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับแต่ท้ายที่สุดเนี่ยเรื่องราวก็กลับมาสู่การ ที่จะเดินหน้าในการขอพระราชทานอภัยโทษกับกษัตริย์เสียมุนีของกัมพูชา ทีนี้การเดินหน้ากลับมาขอพระราชทานอภัยโทษนะก็ต้องว่าเริ่มต้นด้วยญาติ นะครับน้อง แล้วก็คุณแม่นะครับก็มาเดินทางฝากฝั่งรัฐบาล
ค่ะ
เดินไปแล้ว ต้องกลับมาดูเอ๊ะรัฐบาลเนี่ยเดินไม่ได้ผลเนี่ย ถืออย่างไร นะครับหรือเรากำลังตกอยู่ในเกมของฮุนเซน นะครับ เอ่อตอนห้าคนนั้นทำไมรัฐบาลดำเนินการขอแล้วทำไม เอ๊ะทางกัมพูชาฮุนเซนแล้วก็คนไกล ของกัมพูชาสามารถที่จะ โอเคตอบสนองได้ห้าคนก็รับการปล่อยตัวกลับบ้านอย่างรวดเร็ว
อืม
คุยแล้วตอนนั้นท่าทีแข็งแรงไม่เอาไม่เอาก็
อืม
ค่ะ
ยังต้องอยู่ต่อมาถึงตอนนี้รัฐบาลไทยประสานไปไม่ได้
ค่ะ
นะครับ ไม่ได้ ก็ต้องกลับมาดูอ่า เขมรกำลังเล่นเกมอะไรแต่ในแง่ของคุณแม่คุณวีระเนี่ยนะครับผมคิดว่า ท่านก็คงไม่ได้มาคิดหรอกว่า ใครจะเล่นเกมอะไรกันไป ในแง่แม่คนหนึ่งเนี่ยนะที่อายุมากแล้วเนี่ย ก็
ทำทุกวิถีทางค่ะ
ผมใช้คำแบบนี้ในฐานะคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมเชื่อว่า ถ้าเอาชีวิตไปแทนลูกเนี่ยนะฮะ ยอมทนยากลำบากหรือตายแทนเอาพูดง่ายๆในฐานะคนเป็นพ่อ ผมคิดว่าทำได้แน่นอนเพราะนี่คือสิ่งที่คุณแม่คุณวีระ คิด ก็คงจะแต่ตอนนี้ว่าทุกวิถีทางที่จะทำที่ต้องเดินไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องเดินไปหาคุณทักษิณไม่คิดว่าเกมการเมืองฮุนเซนเกมอะไรที่จะเดินนะขอให้ ลูกได้ออกมานะครับเพราะรัฐบาลดูเหมือนว่าช่วยไม่ได้แล้วความจริงรัฐบาลเนี่ยมีหรือเขาจะไม่ช่วย
อืมค่ะ
รัฐบาลเนี่ยนะฮะ อยากจะช่วยคุณวีระแน่นอนเหตุผลเพราะอะไรฮะมันจะได้แต้มทางการเมือง
ค่ะ
อา
กลุ่มที่ต่อต้านเขาอยู่นะครับ
ค่ะ
ได้หมายความว่าจะดีจะเดอะไรนะฮะคิดโดยหลัก
อืม
ตรรกะทั่วๆไปคิดโดยหลักสามัญสำนึกปกติเลยนะครับโอ้ถ้าช่วยคุณวีระมาได้นึกออกไหมรัฐบาลก็จะได้
อืม
แรงใจหรือบางส่วนจากในกลุ่มผู้ต่อต้านไม่ว่าจากพันธมิตรหรือ เครือข่ายประชาชนของสันติอโศกในขณะนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ ต้องกลับมาดูว่าเมื่อเป็นแบบนี้นะสมมุติสมมุติว่า ทักษิณแล้วไปพูดกับฮุนเซนแล้วช่วยได้จริงๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอออะไรจะเกิดขึ้น
อืม
อา ค่ะ
คนที่จะลำบากใจเนี่ยนะฮะ ที่สุดเนี่ย มันชื่อวีระสมความคิดแน่
ค่ะ
ติดคุกจะเป็นจะตายเขาบอกนะไม่สบาย
อืม
ถ้าเกิดออกจากคุกมาได้เพราะทักษิณ ต่อไปจะออกมาจะโจมตีด่าว่าหรือกล่าวหาคุณทักษิณอีกไหม
อืม
หรือว่าเอ๊ะจะคล้ายๆเหมือนลูกเสือแดง
อืม
นะครับ
ค่ะ
คล้ายๆลูกเสือแดงก็คืออ่าเมื่อก่อนก็เคยเคลื่อนไหวอยู่กับอีกข้างหนึ่ง
อืม
นะมีข่าวสารออกมาขัดแย้งกับพ่อแต่วันหนึ่งพอพ่อตายนะครับในแง่ความเป็นลูกแน่นอนที่สุดเลยครับ ประเด็นตรรกะอะไรเนี่ย ผมก็คิดว่าไม่ได้พิจารณาต้องพิจารณาเรื่องของความเป็นพ่อเป็นลูกเอ๊ะใครมาฆ่าพ่อเรา
อืม
ก็จึงไม่แปลกนะฮะที่ลูกสาวเสื้อแดงออกมาเคลื่อนไหวยืนหยัดกับคนเสื้อแดง
อืม
อืมค่ะ
ทีนี้คุณวีระเออจะทำยังไงอ่ะ
ค่ะ
อะ ไม่เคลื่อนไหว โจมตีคุณทักษิณแล้ว
อืม
ก็เอ๊ะมันอุดมการณ์ที่เคยทำมามันจะเป็นยังไง
ใช่ ซึ่งขัดกับวิถีชีวิตอ่า
ใจเคลื่อนไหวโจมตี
ค่ะ
เหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมทุกอย่าง
ค่ะ
อืม
ลำบากใจนะสังคมไทยเนี่ย
อืม
เรื่องการเนรคุณคนเนี่ยการไม่ระลึกถึงบุญคุณคนเนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
งานนี้ผมเรียนนะว่า จะอย่างไรก็ตามแต่เนี่ยนะคนที่จะลำบากใจอย่างยิ่งก็คือคุณวีระนะฮะหลุดออกมาเนี่ย
ค่ะ
กับผมไม่มั่นใจว่า ยอม เอ่อทนหรือลำบากไว้สักพักหนึ่งเพราะว่าชีวิตคนบางทีในแง่ตัวคุณวีระนั้นไม่ได้เรียนในแง่ของคุณแม่นะฮะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
บอกแล้วคุณแม่ทุกวิธีทางทำอะไรที่จะช่วยลูกได้ต้องทำแต่ในแง่คุณวีระเนี่ยบางทีเนี่ยนะฮะสิ่งที่ต้องคิดในฐานะ
อืม ค่ะ
นักต่อสู้เนี่ยนะครับที่มีอุดมการณ์เนี่ย บางทีตัวตายมันดีกว่าอุดมการณ์เสีย
อืม
เพราะมันเหมือนอย่างเราต้องสูญเสียอะไรไปทั้งชีวิตนะฮะ
ค่ะ
อืม
ถ้าเราสูญเสียนี้ไปซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ต้องมาคิดนะครับแล้วก็ต้องเข้าใจแล้วก็เห็นใจในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในขณะนี้ไม่ใช่ว่าโอ๊ยนะกับคุณแม่คุณวีระก็จะไปว่าไปกล่าวอะไรลูกยืนยืนอยู่คนละข้างนะวิ่งไปหาแล้วอะไรแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
อืม ค่ะ
ผมคิดว่านี่ต้องต้องต้องทำความเข้าใจหน่อยนะความเป็นพ่อความเป็นแม่แล้วก็
ค่ะ
ต้องคอยที่จะติดตามดูเข้าใจคุณวีระมันต้องมีอะไรที่เป็นแบบไทยๆบ้างสังคมไทยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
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 แล้วแต่สิ่งที่เป็นไปได้มากที่สุดอ่ะ นะครับ
ค่ะ ก็ต้อง
ก็ ในขณะนี้คือทุกคน
ติดตามกัน ค่ะ
อืม
เฝ้าดูว่าเหตุการณ์เนี่ยมันจะลงเอยยังไงแล้วก็ทางกัมพูชาจะ มีท่าทีตอบสนองอย่างไรครับผม
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณสนธิยานคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วนะคะ ก็ได้ไล่เรียงกันมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ว่าวิถีชีวิตของนายวีระนั้น ซึ่งมีแนวทางที่มีความคิดที่ถือว่าคุณสนธิยานบอกว่าเป็นศัตรูถาวรของพันตำรวจโททักษิณเลยทีเดียว
ตรงข้ามค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางญาติแล้วก็พี่น้องของทางด้านของคุณวีระแล้วก็คุณราตรีนั้นไปขอความช่วยเหลือจากพรรคเพื่อไทย ซึ่งเป็นพรรคของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรตรงนี้นะคะ จะออกมาในรูปแบบใดทิศทางใด ซึ่งแน่นอนล่ะค่ะว่าอย่างที่คุณสนธิยานได้เรียนเอาไว้นะคะว่าคนหนักใจที่สุดนั่นก็คือนายวีระสมความคิดนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ
อืม
เราสองคนค่ะ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีนิวส์เปิดประเด็นร้อน วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ